รำคาญปลาวะ มันน้อยมันก็น้อยจริงๆ โอ้ย ไอ้เหี้ยวันนี้เป็นอะไรวะ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ห่วย โอ้ ปลาหลุดแม่งหมดเลย มีแต่ตัวน้อยๆ มีแต่ตัวน้อยๆ ปับ มานี่มานี่ เต็มปากนี้ไม่หลุดแล้ว <laughs> ปลาตัวแรกครับผมโอ้ปลามันกัดแบบโคตรระแวงอ่ะจริงแต่มันมีปลาอยู่นะครับเนี่ยครับ ไซส์พอได้เลย ยักยางเข้าไปครับผมนี่ ดูปลาหัวแตก <laughs> ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางนะเดี๋ยวลองตีกันต่อครับผมเรื่อยๆวันนี้ก็นัดเจอนะบอลครับก็โอเคอยู่ ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยาง สุดยอดมากครับปลาหลายตัวมากเลยแต่ทำหลุดแบบมันกัดแบบมันไม่ได้ตั้งใจจะกัดเหยื่อมันกัดไล่นะกัดผิดกัดถูกอยู่โอเคครับผมสุดยอดมากครับเจ้ายักษ์ยางครับผม